ตู้เย็นยังบ่ทัน
สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพายและลักนะคะ
ได้อยู่
วันนี้พาน้องพายและลักมาเล่นกับสาวๆอุ้มบุญนะคะ
ว่าพัดลมหรือไอ้หอนมันพัง
ดูค่ะ
เขาว่าไอ้เอาชิดกำแพงโพด ชิดชิดผนังโพด
กินอย่างเดียว
เอาอุ่นสิบ่ใส่รถสิ
ใส่ไปใส่
รถเสียงแล้ว
ใส่ไปใส่เถอะมันก็เว้นแต่สินอน กลับมาจะสิไปสิ
สาวอุ้มบุญไปไหนนั่น อ๋อหอนแดด สาวอุ้มบุญหอนแดดแล้วไปกิน ลองผุนแล้ววะ อืมดูค่ะ สาวอุ้มบุญ
ตีนของเขาน่ะ
สาวอุ้มบุญเอ้ยอุ้ยบุญอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
คือเขาแล้วก็แท้
ไอ้
น้องออกมา คุยกันเด้อ
สอง
โอ้ยเบิ่งมือหน่อยเพิ่นกอดกัน
สองตัวห้าสิบ
น่ะที่ญาติกันกิน
เบิ่งมือหน่อยเพิ่นนั่นนะ
นี่เขาอยู่นี่ กินข้าวน้ำยาอม
เอิ้นมากิน หมาหน่อยเนาะเขาก็ว่างไง
มันหนอนมันแลนใส่ได้ล่ะ
อันนี้บ่แลนใส่แล้วใส่ติอันนี้บ่มีแลนใส่
หมามันยังแลน
กินกระเด้อขนมผู้ใดนี่
เลี่ยนว่ะ
มันไปกินน้ำได้
นี่สองคนนี่เด้อท่านนี่
มาแล้ว
ทุกเน่า
ท่านนี่บ่ค่อยแห้ง
มาแล้ว
หัวจมูกบ่ค่อย
วันน่ะ เอาจกกันแล้ว
ละ
เบิ่งน้องเด้อ
กินข้าวแน่น้อง ได้ที่ไงได้เลี้ยงน้องเยอะแบบนี้
กินน้ำพิละลักเลย
ก่อนได้อแม่ไปหาเห็ด
กินน้ำพิละลักเลย วันน่ะวันน่ะ เอ้ย มีการสีรุดเขาอีก
ใส่ยาเสียงยา
อืมเอาน้ำกันก็พอแล้วอันเดียวก็พอแล้วอันก็พอแล้วเอาอันนั้นไปก่อน
เออเออเออ หนีบหูพี่ละลักได้นั่น
เงานั่นล่ะน้องใหม่ แบกเอาคนแบกก็มี
เอาถึงเอาผลไม้ใส่รถเอาใส่กระตานี่
ดันแล้ว ฉันได้ที่ดันแล้ว ฉันจะดันเธอ
เดี๋ยวเดี๋ยว กระเป๋ามัน
หยาดกันกินอีก
บอกนาไปนำบอก นี่บักนาวบอก
กินข้าว โอ้ กินเองเลย กินให้มันอิ่มก่อนวางโทรศัพท์มาเลย นั่นนั่นนั่น เดี๋ยวกันมายม เดี๋ยวกันมายมนั่นนั่นเฮียไม่ได้กิน กินเอากินเอาก่อน มันจะความแล้วนั่น
สาวอุ้มบุญคือตัวแดงนะบัดนี้ เอาหันดากใส่กันอีก ไปแล้วไปแล้ว
แบกแบกก็ให้มาพี่มา คือแบบ คือแบบ มัดที่แบบนี้ โอ้มัดก็ได้ แต่ค่อย
จุบกันหน่อยจุบจุบจุบแล้วล่ะจุบแล้ว จุบแล้ว อืมดันแล้วเอา เอา ไปไปจับนมเขาอีก วนะวนะจับนมเขาอีกสิกินนมเขาติ เอาดันบ่ได้ <laughs> อ้าอุ้มบุญดันบ่ได้แล้ว เออแล้วรักพิงโตเหรอเอื้อ เอื้อ เอื้อดันบ่ได้ ไอ้ดันกับบ่ได้ พนะพนะ เอาสิกินนม <laughs> อ้าละลักวิดแล้ว <laughs> พี่ละลักเปิดอ๋อสิกินนมพี่ละลัก เปิดแล้วพี่ลักเปิดแล้วไปกินนมเขาเสยเอา พนะจับนมเขาอีก จับนมเขาอีก พนะ ไอ้ เลิศลักษณ์ก็ไปเล่นน้ำนองเลย ไปเล่นน้ำนองเร็ว บุญน้องกันดักใส่แล้ว อมบุญอมบุญ อมบุญเอ้ยอมบุญจุบแล้วจุบดากเลย จุบดากแล้ว จุบดากอมบุญเร็ว จุบดากอมบุญเร็ว อมบุญมาเด้อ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  อันน่ะ อันน่ะ เฮ้ย สาวอมบุญกินหยังน้อสาวอมบุญ สาวอมบุญกินหยังน้อ บุญเลยรัก แซ่บบ่ อะไรเอ้ย มา จุบแล้ว บนสูง บน สูง จุบแล้วจุบ จุบ จุบแล้ว จุบแล้วจุบแล้ว จุบจุบแก้มเลยจุบแก้มเลยเฮ้ยใช้แก้มปองมาแล้วใช้แก้มปองมาแล้ว ใช้แก้มปองมาแล้ว เฮ้ยหักกันแห้ง เฮ้ยหักกันแห้ง เฮ้ยปะนะ การกินมือเขาอีก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เออดันแล้วดันแล้ว ดันแล้วดันแล้ว มีการกันพี่ไปอีก เช้าอุ้มบุญเช้าอุ้มบุญ พี่รักไปหาแล้วนั่น
ยังว่าผู้สาวคันดากให้บ่ว่าจังซี่เนาะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ย
ตำเติบเขา
เอ้ย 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 มายังละลัก ลามายัง ฮะลามายัง เบื้องหนองเขาพุ่น
อ่อนแดด ย่ำเสาเลย
ไม่เอานะเลิศรักอย่าทำงานนะจ๊ะ ผุนเบิ้งสาวอุ้มบุญผุน โอ้ยอันนี้ก็หันดากใส่อยู่ได้ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่องพลาย เลิศลักษณ์ด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็เป็นหนึ่งกำลังใจของครอบครัวพลาย เลิศลักษณ์นะคะ ขอบคุณค่ะ